1 2 3 4 5 พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มาร่วมงานวันเกิดนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาสุตตาภิรัตน์นะครับ เด้อกำลังจะเข้าพิธีการปล่อยปลานะครับ เพิ่งจะเดินทางมาแต่ วัดหนองเล็กนะครับอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เด้อต้องหลบ หลุมไปด้วยนะครับ เป็นบรรยากาศจริง ๆ นะครับ
สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ ร่างกายและจิตใจของเรา
เด้อนะครับ
ฉะนั้นแล้วนะครับ ให้ทุกท่าน
ตรงนี้จะเป็นป่าไผ่นะครับ
รักษาใจไว้
เด้อ
สนทนากับใคร
นะครับโยมอาร์มกับโยมมี่นะครับ มารอพระเดชพระคุณหลวงตาอยู่ตรงนี้นะครับ ที่จริงโยมมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ กลับไปแล้วมาใหม่นะครับ
เสร็จแล้วเราปล่อยปลาให้สมบูรณ์ลงสู่แม่น้ำเสร็จแล้ว หลังจากนั้นค่อยเจรจาค่อยสนทนากันตามเรื่องนะครับก็ขอให้ทุกคนได้ รักษาอารมณ์รักษาจิตที่เป็นกองการกุศลไว้
ได้ยินแต่เสียงพระอาจารย์
ใจเสียก่อน
นะครับ มหาหนูสินฐานธรรมโมนะครับ เป็นเพื่อนที่เรียนหนังสือด้วยกันนะครับ เรียนบาลีตั้งแต่ประโยค 1-2นะครับ
จะรู้ความลับ
จนถึงประโยค 6ด้วยกันนะครับ
บอกใครแต่แค่กระซิบให้ฟัง
เด้อ
เพียงแต่มันเสียงดังไปหน่อยก็กระซิบใส่ไมโครโฟนนะครับ การกระซิบใส่ไมโครโฟนมันก็เลยดังไปนิดหนึ่งขอให้ทุกคนเก็บความลับไว้หลังจากนั้นอธิษฐานเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้
สาธุอนุโมทนานะครับ
ตอนนี้ทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็ได้มีความเพียบพร้อม ก็ เดี๋ยว ปลาก็มาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆ
โอ้
พอน้องๆเอาปลาลอยน้ำมาแล้วตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอทั้งสองนะครับนี่นะครับ สาธุอนุโมทนานะครับ หลวงพ่อสนองขันติทะโลนะครับ
ค่อยๆยกมานะครับ เพราะน้ำกับเพื่อมก็พอแล้ว บางคนเอาไปปั่นหมุนเป็นวงกลมมาเลยกว่าจะมา
โน่นนะครับ หลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ
เวียนหัว ยกมาตามธรรมดานะครับตามธรรมดา เพราะว่าน้ำกระเพื่อม
ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อนี่นะครับ
ก็คงจะต้องใช้เวลาสักนิดนึง
หลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ
ส่วนคนที่ไปอยู่ท่าน้ำก็ระวังนิดนึง
กำลังนำพาญาติโยมนะครับ เตรียมปลาที่จะปล่อยนะครับ
น้ำลึกนะครับ
เด้อนะ
มันจะไม่เท่าเราเท่ากัน แต่ละระดับ
พอดีพระเครื่องตามมาเหรอครับ
ระยะระยะ
นะครับ เป็นบรรยากาศของญาติของโยมนะครับกำลังรอ ความพร้อมนะครับนำเอาปลานะครับ มาวาง
ปลอดภัยของตัวเราเอง
เลี้ยงไว้นะครับ เพื่อจะได้ปล่อยนะครับ
อนุโมทนา
เด้อนะครับ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนาม ที่เดินทาง
สาธุอนุโมทนานะครับ
ได้อนุโมทนาสาธุการได้มาร่วมบุญร่วมกุศล
นะครับญาติโยมนะครับกำลังลำเลียงปลามานะครับ กับผมอาตมาภาพไม่ได้เห็นนะครับ มีครูบาอาจารย์บอกว่าปลา เดินทางมาพร้อมกันนะครับ ขณะที่นั่งรถไปพระคุณหลวงตามานะครับ ปลาตัวเล็กๆนะครับนี่นะครับถุงละร้อยละร้อยนะครับ
เราก็ได้เห็นหน้า
เด้อ100ตัวนะครับ
แม่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่า หลายท่านหลายฝ่าย
คงจะรออีกสักครู่นะครับ
ถ้าหากว่าเป็นสภาวะปกติ พื้นที่แห่งนี้คงไม่มีที่ให้ยืน
โอ้ สาธุอนุโมทนานะครับ
จะมากันเต็มครับ ไม่ต่ำกว่า 500 หรือ 1,000
สาธุนะครับ
แต่ถึง
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ในช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นนี้
เป็นภาพประวัติศาสตร์เด้อปีนี้นะครับ
อาจารย์ญาติโยม
ได้เห็นครูบาอาจารย์ญาติโยมนะครับ รอที่จะนำปลาปล่อยนะครับ
อยากจะสร้างบุญ อยากจะสร้าง
ขออนุญาตนะครับ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็ขอแสดงความ